สวัสดีครับรบกวนถามว่ามีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับภัยพิบัติที่ได้ยินกันมาเช่น สองพันสิบสองนะครับกึ่งกลางพุทธศาสนาหรือคำทำนายจากเกจิอาจารย์ผมเอง ไม่ใช่ผู้ที่มี ความสามารถจะเห็นโลกในอนาคตนะครับแล้วก็ เป็นเป็นหนึ่งในคนธรรมดาที่ก็เคยฝันเห็นภัยพิบัติอะไรมาแต่ก็ไม่ทราบว่าไอ้ภัยพิบัติที่เกิด ที่เห็นในฝันเนี่ยมันจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่มันจริงหรือเปล่าอย่างบางบางทีก็เห็นน้ำท่วมบางทีก็เห็นแผ่นดินแห้งแตกระแหงนะแล้วก็ต้องคลานยุบยับนะคนเนี่ยคลานตามกันไปขึ้นที่สูงอะไรแบบนั้นมันก็เห็นกันเยอะนะแต่อย่าเอานิยมนิยายเพราะว่าไม่สามารถบอกได้ว่ามันจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่และผมยังไม่เคยเห็นใครนะครับต่อให้ที่มีความสามารถจะรู้อนาคตจริงๆเนี่ยนะพูดได้ตรงหมดนะไม่ไม่ไม่มีใครที่นะจะ รู้ได้จริงๆหรอก ถ้ารู้ได้จริงๆเนี่ย ท่านไม่พูดหรอกเพราะว่าพูดไปแล้วมันกลายเป็นว่านะ เดี๋ยวต่อไปใครอยากทราบอะไรก็ไปถามเอานะแล้วอนาคตที่มันจะเกิดมันก็ไม่มีทางเกิดนะถ้าถูกพูดดักไว้ก่อนนะอย่างบอกว่าอ้าวนี่ตรงนี้เกิดเหตุแน่ๆนะเอ่อจะต้องล่มหายตายจากกันไปทั้งเมืองเนี่ยแล้วเสร็จแล้วอพยพผู้คนออกไปก็ กลายเป็นว่านะไอ้ดวงคนถึงฆาตทั้งเมืองเนี่ยมันก็ไม่ได้ถึงกันแต่ ถ้าหากว่าเรานะครับในฐานะชาวพุทธ อยู่อย่างไม่ประมาท มีสิทธิ์ตายได้ทุกวันเห็นว่านะวิธีเตรียมตัวตายที่ดีที่สุดก็คือนะทำให้ใจเนี่ยสบายที่สุดทำให้ใจเป็นกุศลมากที่สุดทำให้ใจเนี่ยมันพร้อมที่จะจากไปด้วยรอยยิ้มไม่ใช่จากไปด้วยสีหน้าเย่ๆหรือว่าน้ำตาที่นองหน้านะครับเอาละก็ตรงนี้แหละคือความเป็นพุทธตรงนี้แหละที่เป็นการเตรียมตัวรับโลกาวินาศที่ดีที่สุดในโลกนะเอาละคืนนี้นะครับก็เข้าใจว่าคงจะต้องล่ำลากันที่นาทีนี้ครับ